ไปดูภาพหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกรณีข่าวเรื่องของน้องไอดินก่อนหน้านี้ที่เคยมีการรายงานไปว่าถูกแม่ใจร้ายนะคะ เอาไม้ที่คมๆเนี่ยทิ่มแทงตามร่างกายแล้วก็ทิ้งน้องไว้ใต้ต้นไม้นะคะ
ฮะ
แล้วก็มาเผยแพร่กันอีกว่าภาพน้องไอดินล่าสุดเนี่ยปัจจุบันเป็นเณรน้อย และปรากฏว่าเพจดังมีการชี้แจงว่าไม่ใช่น้องไอดิน
อือฮึ ฮะ
หยุดโพสต์ภาพนี้จริงๆเป็นสามเณรน้อยจากประเทศกัมพูชา
อ้าว
คือสับสนกันไปกันมาละค่ะคุณผู้ชม
ฮะ
เพราะว่าโลกออนไลน์ตอนนี้เขาแชร์ภาพบอกเนี่ยคือภาพน้องไอดินทารกน้อยนะที่ถูกแม่ใจร้ายแทงแล้วฝังกลบดินรอดตายปาฏิหาริย์ปัจจุบันบวชเป็นสามเณรน้อย หน้าตาน่าเอ็นดู แต่เพจที่ว่าก็คือเพจ Drama Addict ค่ะ บอกว่านี่เป็นภาพสามเณรวัย 4 เดือนที่ชาวกัมพูชาเขามีการโพสต์ภาพออกมาต่างหากนะคะ ก็เลยวิงวอนให้ชาวเน็ตเลิกแชร์เลิกโพสต์ข่าวที่เป็นการกุเรื่องขึ้นมาค่ะ ส่วนอาการล่าสุดของน้องไอดินจริงๆเนี่ยตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ทางโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยส่งตัวไปที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านแคนทองค่ะ
อือฮึ
ก็บอกว่าพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะส่งตัวน้องไปให้ครอบครัวเดิม หรือจะส่งไปให้ผู้ขอรับอุปการะยังอยู่ในการพิจารณา
อือฮึ